สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ NUNGNARONG ค่ะแล้ววันนี้หนังห่น้าโรงไม่ได้มีแค่พวกเราสามคนเพราะว่า
ใช อ่ะ
หนังหน้าโรงเนี่ยเขามาพร้อมกับนี่เลย Clear แชมพู Clear สูตรใหม่ขจัดรังแคได้ดีกว่าเดิมนั่นเองค่ะ
ใช่ เพราะว่าล่าสุดเขามีการแบบว่าทำรายการ Survivor
แค่ชื่อแคมเปญชื่อรายการก็น่าสนใจแล้ว
ชื่อรายการว่า
Clear ร้อยใครเกาเสียล้านคอนเซ็ปต์ง่ายๆเลยเธอ
เออ
ในรายการเนี่ยจะท้าคนหนึ่งร้อยคน
อ่ะฮะ
มาร่วมกันพิสูจน์ให้เห็นความเก่งของแชมพู Clear สูตรใหม่ที่จะสยบทั้งความคันและรังแคโดยการที่ให้หนึ่งร้อยคนมาผ่านด่านต่างๆเพื่อที่จะท้าพิสูจน์ว่าใครจะอยู่เป็นคนสุดท้าย
ห้ามเกาทั้งสี่ด่านใครไม่เกาจนจนถึงด่านสุดท้ายก็คือ
ได้ไปเลยหนึ่งล้านบาท
แต่ว่ามีแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะ
ถูกต้องที่จะได้ไป
ที่จะได้หนึ่งล้านบาท
ถูกต้องค่ะแม่
ใครจะเป็นคนสุดท้าย
ถูกต้องค่ะแม่
ที่อดทนไม่ยอมเกาอ่ะเกาแล้วตกแล้ว
ตรงละ
แล้วก็ใครที่อยากติดตามเนาะรายการสามารถติดตามรายการได้ทาง YouTube ของเคลียร์
ถูกต้องค่ะ
ทุกๆวันพุธตลอดเดือนกันยายนนี้เลย
ถูกต้องสี่วีคสี่ อี พี
วันนี้วีคแรกเนาะเดี๋ยวเรามาดูอี
ไปดูไหม
พี หนึ่งกันก่อน
ไปค่ะ
ไป
Clear ร้อยใครเกาเสียล้าน Scalp Survival ครั้งแรกของโลก กับบททดสอบความแข็งแรงของหนังศีรษะฝ่าเหงื่อ
Scalp Survivor
ความร้อน ความมัน ที่จะทำให้คุณต้องเกา แต่แค่ไม่เกาก็ลุ้นเป็นเจ้าของเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท
ขนลุก แค่ดูขนลุกแล้วอะ
จะกระจี้หัวเนอะ
เพราะแต่เราอยากดูรายการ
อืม
Survivor อะไรอย่างเงี้ยนะ
สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขัน
พี่พีเค
Scalp Survival ครั้งแรกของโลก สู่ภารกิจพิชิตความคัน กับการแข่งขันรายการสุดยิ่งใหญ่ Clear ร้อยใครเกาเสียล้านครับ
ภารกิจพิชิตความคัน
ซึ่งทีมงานของเรานะครับได้ทำการคัดเลือกผู้เข้าแข่งขันมาแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยคนจากทั่วประเทศไทยเลยนะครับ
เกียวร้อย
เกมเนี้ยแค่ไม่เกาก็ลุ้นเป็นเจ้าของเงินหนึ่งล้านบาท โดยเราเนี่ยจะแข่งขันกันทั้งหมด สี่ รอบการแข่งขันด้วยกันครับ
แล้วยูนิฟอร์มคือแบบ
และจะคัดผู้เล่นออกไปเรื่อยๆจนเหลือผู้ชนะเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น
เกมมาก สี่ด่าน
งานนี้นะครับ ใครเกาตกรอบทันที และจะได้รับเคลียร์สูตรใหม่
เฮ้ยเดี๋ยวตกรอบกูแข่งไม่ได้แล้ว
เกือบไม่ห้าม
ห้ามห้ามเกา ห้ามเกาไม่ใช่แค่ผมทั้งตัวเลย
กูแข่งไม่ได้แล้ว
เกาไม่ได้นะ
กับโฉมหน้าของผู้เข้าแข่งขันทั้งหนึ่งร้อยคนกันเลยครับ
อ่ะ ผู้เข้าแข่งขันน็อตมีสไปซ์บาบาบีด้วย
สไปสไป สไปเริ่มนำหน้ามาแล้วหนึ่ง
อุ้ยน่าสนุกอ่ะเก๋ไก่
เก๋ไก่สไปผู้การ
การ มีเบอร์ด้วยอ่ะ
เออเลิกลากเลิกลาก
เออแก๊งบางละมาด
ถึงเวลาของการแข่งขันกับเกมแรกของเรากันแล้วที่มีชื่อว่า
เออ
The Heat Test บททดสอบ แรกนะครับที่ผู้เข้าแข่งขันทุกคนเนี่ยจะต้องแข่งกันกินเผ็ด
The Heat Test อ่านี่คือ อี พีหนึ่ง
ฝ่าความร้อนความคัน
โอ้ยเผ็ดด้วย
ควันขโมง
ที่หัวปะ
ที่ทำให้มีเหงื่อ และความมันที่หนังศีรษะ เราจะคัดผู้เข้าแข่งขันออกทั้งหมด ห้าสิบ ท่าน โดยเราเนี่ยจะมีอาหารเผ็ดให้ผู้เข้าแข่งขันกินกันทีละจาน
เฮ้ย
และแต่ละจานจะมีความเผ็ดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และผู้ที่ร้อนเผ็ด
แต่มันทำไมมันดูน่ากินอ่ะ
จนทนไม่ไหวแล้วยกมือขึ้นเกาหัว ท่องไว้นะครับ ใครเกาเสียล้าน ทุกคนพร้อมไหม
แรงอ่ะ
เอาจริงๆถ้าเราไปแข่งอ่ะเราไม่หวังชนะนะ
อาหารเผ็ดจานที่หนึ่งคือ
หวังเข้าร่วม
ลูกชิ้นเผ็ดระดับหนึ่ง
อ๋อ
กินเฉยๆก็กลัวว่ามันจะง่ายเกินไปครับ ดังนั้นเราต้องมีตัวช่วยสายแกล้งมาด้วย ขอแนะนำตัวคัน
โอ้ยตัวคันน่ากลัวมาก
ใครที่ทานหมดแล้วยกมือตะโกนเคลียร์นะ ทีมงานวิ่งเข้าไปดูครับ เยี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เรื่องรักไวเวอร์
ดูระวังมือนะ
อยากรู้เลยใครจะชนะ
เก้าระวังมือนะครับ เมื่อกี้เกือบเลยคิ้วแล้วนะจ๊ะทีมงานตอนนี้หกสองบอกไม่ไหวนะครับ มั่นใจเหรอ เอาเกาหัวแล้วพี่แปดจะออก
อยากไปแข่งอ่ะ
เดี๋ยวอะไร
เออ
จะเต้นเฉย
อ่ะ
เข้า
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
เก้าสิบเก้าท่านครับ อาหารเผ็ดจานที่สองครับ นั่นก็คือมาล่าเผ็ดระดับสองนั่นเองครับ เริ่มครับ
ๆสามไหม
แล้วถ้าเราแอบเกาจะมีคนดูเห็นไหมอ่ะ อุ้ยมีคนเคลียร์ไวมากเลยอ่ะ
ตอนนี้ แปดสิบห้า ไปแล้วนะครับ อย่าลืมว่าเราจะคัดแค่ ห้าสิบ เราไปต่อในรอบต่อไปนะครับ เขาดู enjoy นะครับผม ล่าสุดตกรอบไป สิบสอง คนแล้ว
เก๋ไก่สู้
เหลือเพียงแค่ แปดสิบแปด คนนะครับ อาหารเผ็ดจานที่สาม
ๆ
บะหมี่เผ็ดเกาหลี
บะหมี่เผ็ดเกาหลี
ระดับสาม
ก็มีความคันนิดนึงแต่ว่าเราก็ยับยั้งชั่งใจได้
ผมกลัวเกมที่หนึ่งมากที่สุดเลย เพราะผมเป็นคนทานเผ็ดไม่ได้เลย
ไปแล้วเฮ้ยระวังมือระวังมือเขาเริ่มกินกันช้าลงช้าลงทุกที
เหมือนแก๊งสตันเลย
เก้าสิบสี่ออกครับทำไมอ่ะ
สู้
เก๋ไก่ไปแล้วเหรอ เก๋ไก่ไป
เผ็ดจนคันหัว
ๆอุ้ยเกมนี้คัดคนได้เยอะเหมือนกันนะ ไม่บางคนก็แบบ มันเผ็ดไปอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตมอบตัวช่วยให้กับเพื่อนๆนักแข่งเราทุกคนนะครับ กับบุฟเฟ่ชาไข่มุก และของหวานที่มาพร้อมกับพรีเซนเตอร์ของ Clear นายณภัทร
โอ้ย
โอ้
ยอมเกาแล้วเสียเงินล้านมาแก้เผ็ดกับนาย
คุ้มแล้ว
ดีกว่า
จริงๆนะครับ ใครที่อยากหายเผ็ดนะครับมาอยู่กับผมตรงนี้ได้นะ
นายชวนขนาดเนี้ยต้องเกาแล้วเสียเงินล้านแล้วล่ะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับ ยอมเกาเสียล้านแล้วมาอยู่กับผมตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผม
สิบแปด ไปจ้า
มีคน
ศูนย์ศูนย์เจ็ด ออกจ้า แน่นายณภัทรสี่คนนี้เขายอมออกจาก
สปาย
ทำไมไม่สู้เลยอ่ะ
กันก็ไปเหรอ
สไปเลือกนาย
โอ้โห แล้วจะทรมานกันไปทำไมครับเนี่ย
ป้อนชาไข่มุกป้อนมากระลองได้ทั้งวันเลยนะครับ
มาต่อกันที่อาหารจานที่สี่
นายเอาคนไปเยอะเหมือนกันนะ
คือลูกชิ้นนรกแตกระดับสี่ครับ ถ้าพร้อมแล้ว
ระดับสี่
เริ่มครับ
เท่าไหร่
โอ้โหดูแล้ว เผ็ดมากอ่ะ
จะเอาตังค์ไปปิดแชร์แม่ให้ได้
ทุกคนต้องเกรงกลัวผมแน่นอนครับผม ผมคันหัวผมคันอะไรผมไม่เกามาสองปีแล้วผมฝึกมาทุกวัน
หรือมันต้องดูดก่อน แบบ
สี่สิบเอ็ดเคลียร์ครับ
ล้างก่อนอ่ะ
ห้าสิบแปดเคลียร์
เออ
สามแปด
สี่เก้ายังไหวหาเก้าได้ไหม
มาเลย วันนี้ไม่มีทางเกาหัวแน่นอน นี่เอางี้เลยดีกว่า
คันหัวครับ
โอ้ยสงสาร
สามสิบยกมือแล้วพูดว่า
คันแทนเลยอ่ะ
เออทุกคนทั้งสิบสามควรจะอยู่หรือควรจะไป
เออพี่จะอยู่
พอกินไปสักพักมันเริ่มแบบชาขึ้นมาที่มือ มือเราเริ่มสั่นแล้ว
เราไม่มีน้ำให้ด้วยอ่ะ
ลูกสุดท้ายเธอกินหมดไว้ศูนย์เอง
ถ้ากูไม่ทำเผ็ดนะกูกินก่อน
เริ่มต้นที่ร้อยตอนนี้เหลืออยู่แค่หกสิบห้าคนครับ
หายไปเยอะนะทะเกมแรกอ่ะ
เกือบครึ่งเลยอะ
จานที่ห้ามาล่าโลกาวินาศระดับห้าครับ
โอ้อันนี้ อันนี้บ่ไหว
จานที่ห้ารอคุณอยู่
และแห้งเลย
โอ
กิน
้
อยากเห็นคนนั้นน่ะ คนหล่อๆที่บอกว่ากินเผ็ดไม่ได้อ่ะ
แต่หม่าล่านี่คือตัวเกาหัวเลยนะ
ยังอยู่ไหม
อุ้ยเธอดูจริงจังมาก
แปดสี่หมดเว้ย แปดสี่เจ๋งมากครับมาแรงมาก ออกไปสี่สิบสองเหลือแค่แปดคนครับ หลายคนถามมาว่าทำไมเราถึงเปลี่ยนไฟเป็นสีแดงนะครับสาเหตุที่เปลี่ยนเป็นสีแดงเพราะตอนนี้ Top ห้าสิบก็จะไปสู่รอบต่อไปและบอกได้เลยว่าไม่ต้องกินด้วย เพราะฉะนั้น เรายังรออยู่อีกแค่เบอร์เดียวเท่านั้นนั่นคือหมายเลข ถูกต้องแล้วครับทางบ้านสิบสามนะฮะ
นี่
เจออีกแล้ว
ไม่ไหวจริงๆพี่แบบคันจนเราอยากจะสระผมเลยอะณเดี๋ยวนั้นเลยอะ
สิบสามออกจ้า
เออ
จานที่ห้าผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับจานที่หกบะหมี่เผ็ดไฟโลกันระดับหก ห้าสิบคนแรกที่ทานห่มดก่อนได้เข้า
อิ่มแล้วแม
อ๋อ
สู่รอบต่อไปขอให้ทุกคนโชคดีถ้าพร้อมแล้วกินครับ
อันนี้เอาทานเร็ว อันนี้เอากินเร็ว
หุยหุยหุยสามสี่น่ากลัวมากกินให้หมดกินให้หมด
มันแบบมันทั้งเผ็ดทั้งลิ้นแข็งด้วยไงแล้วก็ชาไปหมด
ศูนย์สามแปดออกครับ
เอา
เออเลิกลาก
กินได้ครึ่งนึง หนูวิ่งเลย
เหลือแค่สิบคนสุดท้าย
เอา
เจ็ดสิบสามออกจ้าเหลือเก้าคน เอาละครับ ขออีกเจ็ดคน
อยากออกมาสระผมเลยตอนนี้
มาสามเคลียร์ค่ะไปไปนะเคลียร์เคลียร์
เก่งมากเลยอ่ะ
เบอร์สามยกมือยกมือ พูดว่า ไป
คือแบบไม่เคยกินเผ็ดอะไรเท่านี้มาก่อนเลย
เอาละครับขออีกเจ็ดคนครับ
ต้องเผ็ดมากจริงๆ
น้ำตาไหล
ยังกินอยู่ยี่สิบสี่ยังกินอยู่ครับ ยังมีโอกาสสามสิบเอ็ด
โห survivor มาก
ครับ อีกหกคนยังได้เร็ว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 สามสิบเอ็ดนั่นแหละโอ้โหทั้งหมดคำนี้นะเหลือคำเล็กสุดท้าย
อุ้ยกินคำใหญ่มาก ออกกัดแบบยัดเข้าไปเลยอ่ะ มีแค่สองคนที่จะได้เข้ารอบ จากสามคนนี้เหรอ
เอาบางละมาดไปหมดแล้วเหรอ เอา
เฮ้ยยี่สิบสี่สามเอ็ดยังไม่ต้องกินคนนั้นออกไปแล้วเท่ากับยูเข้ารอบ
เลิศอ่ะ
ยี่สิบสี่ไปยูเข้ารอบ
เออกินช้าๆไปเลย
เอาน้ำให้น้องหน่อยไป
เธอมันคือกลยุทธ์เธอมันเก่ง
แล้วเขาเหลืออีกตั้งเยอะเลยอ่ะคนนั้นอ่ะ
ทำเป็นม้วนทำเป็นม้วน แหม
และในที่สุดเราก็ได้ผู้เข้ารอบต่อไปห้าสิบคนในเกมแรกแล้วนะครับ
ยินดีด้วย
มันคันพี่
ไม่ว่าใครก็ตามได้เงินล้านในวันนี้
มันร้อน
ขอด้วยแบ่งมาให้สักนิดนึงก็ยังดี
เผ็ดที่สุดในชีวิตแล้วร้อนทั้งตัวแล้วแบบแล้วว่ามือนี่แบบอยากจะ เอามาเกาหัวมาก
เผ็ดจนรู้สึกแบบเหงื่อออกเต็มตัวพี่
ไม่กล้าเกาเลยตอนนี้
ตัวไปหมดแล้ว
ใครจะไปทนไหวคะเงินล้านก็เงินล้านเกิด
สำหรับผู้ที่ตกรอบนะครับไม่เป็นไรเลยนะฮะผมมีเคลียร์สูตรใหม่ให้ทุกคนกลับไปสระผมที่บ้านด้วยนะครับเพราะว่าเคลียร์สูตรใหม่เนี่ยมีเทคโนโลยีขจัด
เราก็มีค่ะ
ดีที่สุดด้วย power factor
นี่ค่ะเขามีเทคโนโลยี
เออ
ในการขจัดรังแค
เห็นไหมล่ะเคลียร์ใหม่ขจัดรังแคได้จริงทำพิสูจน์ได้จริงเออต้องให้นะมันเป็นเทคโนโลยีขจัดรังแคของเขานะ
ใช่เป็น power factor
เอออย่างที่บอกแหละอีกครั้งค่ะเคลียร์ใหม่ขจัดรังแคได้จริงท้าพิสูจน์ได้จริง
เออ
สำหรับผู้ที่ตกรอบนะครับไม่เป็นไรเลยนะฮะผมมีเคลียร์สูตรใหม่ให้ทุกคนกลับไปสระผมที่บ้านด้วยนะครับเพราะว่าเคลียร์สูตรใหม่เนี่ยมีเทคโนโลยีขจัดรังแคที่ดีที่สุดด้วย power factor สยบรังแคมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชมครับและนี่แหละครับเป็นเพียงแค่เกมแรกของ Clear ร้อยใครเกาเสียล้านเท่านั้นนะครับความสนุกยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและเงินล้านก็ยังรออยู่ที่เกมสุดท้ายใคร
โอ้ยอยากรู้เลยอ่ะ
มีหนังศีรษะที่แข็งแกร่งที่สุดและเป็นผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวในเกมนี้ต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในเกมหน้าเร็วๆนี้
เบอร์สามเอ็ด
หนึ่งเจสันหนึ่งฉันเริ่มหมั่นไส้เธอแล้วเจสันหนึ่ง
Clear ร้อยใครเกาเสียล้าน
ด่านต่อไป Dirt and Dust Challenge กับการฝ่าพายุฝุ่นควันและรังแคที่จะทำให้คุณคันจนต้องเกา อย่าลืมนะครับ ใครเกาเสียล้าน
อุ้ยแรงมากเลยอ่ะ
เลิศ
แรงมากเลยอ่ะ
ฉันน่ะกลัวตัวเอง
เธอแพ้ละ
ฉันน่ะรู้สึกว่าด่านที่กินเผ็ดอะสำหรับฉันน่ะคือทรมานที่สุดแล้ว
เออแค่หม่าล่าแบบเผ็ดอนุบาลของเฮงอะ
แล้วมันใช่แล้วอันนี้คือฉันเห็นเลยว่าเมื่อกี้ผงหม่าล่ามันเป็นก้อนอะเป็นแบบ
ผงอะ แค่เผ็ดอนุบาลยังรู้สึกแบบ
อย่างเงี้ยกูใช่อย่างเงี้ยกินกินอยู่อะแล้ว อี พี ต่อไปคือฝุ่นอะ ฝุ่น เธอเวลาเธอไว้ผมสั้นอะยังไม่เท่าไหร่นะแต่ฉันจะบอกให้นะว่าผมยาวเวลาเจอฝุ่นเจออะไรก็ตามแล้วมันเข้าไปเกาะอยู่อะมันแบบมันจะเอานิ้วแทรกเข้าไป
เออ
จะอยู่ถึงด่านที่สี่ไหม ถามแค่นี้
ด่านที่สี่คือหมายความว่าห้ามเกาสี่ด่านน่ะ
เออแล้วมันคงต้องแบบว่าทวีคูณความรุนแรงของแบบว่าความคันอะ
ก็ใช่ไง
ใช่ สามารถติดตามได้ทาง YouTube ของเคลียร์
เลิศนี่เป็น
เออ
ให้
แคมเปญที่เลิศมาก
เนาะมันเห็น
ให้
มันเห็น มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเหมือนเอาคนมาทดลองอ่ะ
แล้วมันสนุก
เออ
เข้าใจปะ
มากเธอมันสนุกมากเมื่อกี้นั่นแหละเพราะฉะนั้นเราก็ไปท้าพิสูจน์เคลียร์สูตรใหม่กันนะฮะทั้งขจัดและปกป้องรังแคไม่ให้กลับมาอีกนี
เอ อเขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีเนาะที่ขจัดรังแคที่ดีที่สุด
่ อืม
เพราะว่าถ้าเราลองลองลองใช้เคลียร์สูตรใหม่เนี่ยลองขจัดรังแคตั้งแต่ครั้งแรกเนาะก็จะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลย
อืม เก่งกว่าเดิมด้วยนี่เลย เท็น เอ็กซ์ Super วิตามิน
ซุปเปอร์วิตามิน
Super วิตามิน
และ
เออ
เออ
แบบช่วยบำรุงหนังศีรษะไง
ถูกต้องเขาบอกว่า
เออให้แข็งแรง
ให้แข็งแรงเอ่ยฟื้นฟูบำรุงเกราะป้องกันหนังศีรษะเอ่ยมั่นใจปกป้องรังแคไม่ให้กลับมาอีก
อืม
ฟังมาขนาดนี้แล้วเกิดความรู้สึกว่าอยากไปสระผมตอนนี้เลย
เลย ไม่ติด
เออ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลาคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสระผมกัน
ใช่
แล้วก็สระผมเสร็จแล้วมารอดู อี พี หน้ากัน
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเลยนี่คือการท้าพิสูจน์จริงๆนะ
ใช่
อืม
เป็นการที่บอกว่าเคลียร์ท้าพิสูจน์หยุดรังแคจริงๆ
ใช่
ใครอยากดู อี พี หน้ารอดูใครอยากดู อี พี นี้เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ไหมใน description
ใช่
ไปดูกันได้เลยค่ะ
เนาะ
ใช่แล้วดูไปอ่ะก็ต้องห้ามเกาด้วยนะ
เออ ใช่เป็น challenge
ดูไปห้ามเกาเป็น challenge
นั่นแหละเพราะแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากคันนะแนะนำว่าก่อนดูให้ใช้นี่เลยนะเคลียร์สูตรใหม่ก็ได้
เออ
เอ
เอ
เออ
อเพราะฉะนั้นฝากเคลียร์สูตรใหม่ไว้ด้วยละกันนะคะแต่ว่าNUNGNARONGสูตรเดิมก็ยังอยู่กับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยกับNUNGNARONGนะจ๊ะอย่าลืมค่ะดูคลิปนี้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด
อ ค่ะ
subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งแบบไม่เกากันนะคะ วันนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ค่ะบ๊ายบาย
ะ